แล้วนี่ก็จะเป็นมะนาวของสวนประยุเนาะเราจะมากินให้ดูหันแล้วส้มปลาขนาด เป็นเกษตรกรนี่มันก็ดีนะเจ้า มีอย่างก็มีครบหมดในสวนเดียวนี่โห จะกินอย่างก็ได้ตามบะกุ้ยเตดก็มีบะเตดอยากกินอย่างส้มๆก็มีมะนาวมีบะขามไม่พอเหรอ เนาะ สุดยอดเจ้ามันเรียบง่าย สบายๆมันต้องไปฟุ่มเฟือยอย่างนักเนาะ สวัสดีเจ้า วันนี้หมูเฮาทีมงานเชียงรายแชร์ มาแอวสวนป้ายุวดีเชื่อเมืองพานที่บ้านนางแลในกันนะเจ้า เพราะที่นี่เป็นสวนที่ทำเกษตรครบวงจร ปลูกพืชผักหลายอย่างใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แบบเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยป้ายุวดีเปิ้นปลูกพืชแบบอินทรีย์ปลอดสารเคมีตัวนะเจ้าหมู่เฮาเลยอยากรู้ว่าป้าเปิ้นมีเคล็ดลับดีๆอะหยังพ่อง อันเฮาไปหาป้ายุวดีกันดีกว่าเจ้า
คือการทำเกษตรอินทรีย์นี่หัวใจสำคัญของมันก็คือปุ๋ยนะจ๊ะเนาะแต่ว่าถ้าเราไปซื้อมามันก็ค่อนข้างจะทำให้ต้นทุนสูงเลยต้องมีวิธีที่หมักเองแล้วก็ชวนชาวบ้านมาหมักก็เลยตั้งมาเป็นกลุ่มปุ๋ย ฉะนั้น สูตรที่ทำนี่ก็ มีหลากหลายนะจ๊ะเนาะเช่นวัตถุดิบนี่จะต้องเอาในท้องถิ่นซึ่งจะทำให้ลดต้นทุนนะจ๊ะเนาะถ้าช่วงที่เรามีฟางข้าวนะจ๊ะเราก็จะใช้ฟางข้าวเป็นวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะจ๊ะเนาะ หรือว่าถ้าเราตัดหญ้านะจ๊ะเราก็จะเอาเศษพวกเศษวัชพืชต่างๆมาหมักนะจ๊ะเนาะหรือนางแลก็จะมีสับปะรดนะจ๊ะที่เป็นโดยปอกตามโรงงานนะจ๊ะตามโรงต่างๆ เราก็จะนำมาหมักนะจ๊ะ ฉะนั้นหัวใจสำคัญในการปลูกพืชของเราต้องผลิตปุ๋ยเพราะว่ามันจะใจเยอะนะจ๊ะถ้าเราไปซื้อมามันก็แพงนะจ๊ะแล้วก็ทำให้ต้นทุนสูงฉะนั้นการทำเกษตรอินทรีย์ต้องเตรียมสำคัญที่สุดหัวใจสำคัญคือปุ๋ย คุณจะต้องเตรียมให้เพียงพอนะจ๊ะ และใจในปริมาณที่เหมาะสมนะจ๊ะเนาะถ้าเหลือจากการใจในสวนตัวเก่าหรือว่าจะใจในกลุ่มนะจ๊ะเนาะเราก็จะผลิตเพื่อจำหน่ายนะจ๊ะเนาะ ก็จำหน่ายให้กับสมาชิกในกลุ่มตัวเอาไปใจแล้วก็ จำหน่ายให้กับบุคคลในชุมชนแล้วก็คนนอกพื้นที่ตัวนะจ๊ะ
ได้แล้วเจ้าผักตบชวานี่ เดี๋ยวเราจะไปเยะปุ๋ยกันเนาะ ผักงามขนาดแม่แล้วก็ นักเห็นเนาะน้องนี่อยากมาอยู่ตัวแม่อีจะได้กว่าหะ
ได้ค่ะเจ้า
แบบบ่ต้องไปเซาะซื้ออย่างแบบเพื่อมันเปลืองสตางค์นักกับอยากกินอย่างก็เดินเดินเดินถ้ามันเตียวอ่ะมันก็ตึงกินได้หมดเนาะพอเหรอหน้าขนาดนี้กินหมดวันก็ตึง อิ่มตึงต้องไปไหนอะเจ้าอยู่กับสวนนี่น้องขอมาอยู่ตัวแม่ทุกคนเนอะ
ได้เจ้า แต่ต้องมาช่วยกันนะเจ้าเนาะ เพราะว่าชีวิตเกษตรกรนี่เราจะต้องทำด้วยวิถีพื้นบ้านนะเจ้า บ่ต้องพึ่งพาตัวเก่านะเจ้าเนาะ
เจ้า
เช่นเราจะต้องหมักปุ๋ยนะเจ้า เพื่อมาปลูกผักนะเจ้า บ่ว่าปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยน้ำนะเจ้าเนาะ หรือว่าจะต้องมาขุดหญ้าขุดดินปลูกเองนะเจ้าเนาะ
เจ้า
ก็คือเหมือนดำนาอย่างก็ต้องทำเองหมดนะเจ้า
ได้น้องสู้นี่พอนี่ก็ อันดูกินหนูน้องได้ยินแม่อู้ว่าจะเย็บปุ๋ยไอ้อย่างปุ๋ยปุ๋ยเนี่ย เราลองไปเย็บพอบอกน้องใคร อยากใครจกขบกละ
เจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะสอนเนี่ยปุ๋ยน้ำก่อนจะเป็นดับแรกนะเจ้าเนาะ
โอเค
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาเนี่ยปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะเจ้า แล้วก็พอเนี่ยแล้วเราจะได้มาปลูกผักกันนะเจ้า
ได้เจ้าไปไปดีกว่า
เป็นการเริ่มต้นนะเจ้าเนาะเจ้า
เจ้าไปไปดีกว่าแม่ เจ้าไอ้มันมีอย่างประหลาดที่จะใส่เยื่อปุ๋ยนี่เจ้าปะ
เจ้า ก่อนเราจะไปปลูกผักเราจะต้องทำปุ๋ยก่อนนะเจ้าเนาะ เพราะว่า เอ่อ อันนี้จะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยน้ำนะเจ้าเนาะ เพิ่นฮ้องว่าปุ๋ยชีวภาพนะเจ้า
เจ้า
ก็ทำมาจากวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นเฮานะเจ้า เช่นผักบุ้งนะเจ้าเนาะ
อืม
อ่า กล้วยสุกนะเจ้า
เนาะ
หน่อกล้วยนะเจ้า แล้วก็มีพวก เอ่อ ฟักทองอะไรอย่างก็ได้ผลไม้สุก รสมีรสหวานนะเจ้าเนาะ
อ๋อ
ก็ทำเป็นปุ๋ยน้ำได้ก็คือ เอ่อ เราจะเอาวัตถุดิบหมู่นี้นะเจ้ามาหั่นนะเจ้าเนาะ แล้วก็ ผสมด้วยกากน้ำตาลนะเจ้า หรือว่าเป็นห้องโมลาดนะเจ้า
ตอนน้ำปั่น
หรือกากน้ำตาลเจ้าเจ้า
มันเริ่มต้นยังไงนี่เจ้า
เริ่มต้นเขาก็จะหั่นนะเจ้า หั่นผักหมู่นี้นะเจ้าเนาะ ก็เริ่มหั่น หัวใจสำคัญต้องใจพอดอสองนะเจ้า หรือว่า สารเร่งนะเจ้า หรือว่าเชื้อจุลินทรีย์นะเจ้าเนาะ ของกรมพัฒนาที่ดินนะเจ้า
อืม
เขาจะเอาน้ำมาใส่ในถังนะเจ้า แล้วก็คนคนหัวเชื้อตรงนี้นะก่อนนะเจ้าเนาะ แล้วก็
เจ้า
ใส่ด้วยกากน้ำตาล แล้วก็หั่นผักเขาใส่เดี๋ยวจะป่าทำเลยนะเจ้าเนาะ
มาเฮามาแยะกันดีกว่า
เจ้า เอามา
อันนี้มันกินได้มันก็
กินได้ค่ะ กินได้
หวานมากโอ้โห กินไหมสามากินกล้วยสิ เอาไปหนึ่งอัน
ขอขาได้ไหมคะ จะเอาไปต้มไก่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
อันอันนี้เป็นปุ๋ยน้ำเอ้ยเป็นจุลินทรีย์นะจ๊ะหรือว่าเป็นสารเหล่งพอดสองกรมพัฒนาที่ดินนะจ๊ะเป็นจุลินทรีย์ที่จะมาช่วยย่อยสลายเอ่อผักผลไม้ตัวนี้คือพืชได้ไวขึ้นนะเจ้าเนาะ
ต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงรายตัวเนอเจ้า ที่ให้คำแนะนำหมู่เฮาให้ได้เรียนรู้อะไรที่มีประโยชน์เกี่ยวกับการทำเกษตรแบบนี้ ชีวิตดีแต้ๆเจ้าสำหรับคลิปนี้เชียงรายแชร์ขอฝากไว้ตัวเนอเจ้า และติดตามคลิปต่อไปกันตัวเนอเจ้า เสร็จแล้วเด้อเจ้า อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยหมักชีวภาพนั่นเองส่วนของแม่
อันนี้เป็นสารป้องกันแมลงศัตรูพืชนะเจ้าทำมาจากสารเหล่งพอดเจ็ดนะเจ้าทำมาจากสมุนไพรบ้านบ้านเฮาเนี่ยนะเจ้า
แม่นละเจ้าเพราะว่าเฮานี่ไปเก็บเอาตีว่าแบบเปิ่มใจมันกินแล้วเนาะแล้วก็มาแยะให้เป็นปุ๋ยต่อ
เจ้า
โอเคค่ะ
ตั้งแต่ศูนย์เรียนรู้นะคะ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ของพี่ยุวดีนะคะ เราก็ได้ดำเนินการเข้ามามีส่วนร่วม โดยการมีงบประมาณจัดสรรให้กับศูนย์เรียนรู้นะคะ ทำน้ำหมัก ทำปุ๋ยหมักใช้ในศูนย์เรียนรู้เพื่อต่อยอดให้กับเกษตรกรที่มีความสนใจเนาะ แล้วก็ศูนย์เรียนรู้ก็จะมีการอบรมหมอดินค่ะ เพื่อที่ว่าให้หมอดินเนี่ยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันที่ศูนย์เรียนรู้ที่นี่ค่ะ เริ่มก่อตั้งศูนย์เรียนรู้ตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า ปี หกห้า นี่ก็ สาม ปีแล้วนะคะ ก็ได้ผลผลิตสินค้า พี จี เอส ที่ปลอดภัย ไม่มีสารพิษ สามารถส่งขายได้ที่ตลาด ก็เป็นการผลิตสินค้าอาหารปลอดภัยที่ยั่งยืนให้กับชาวเชียงรายที่ได้ไปจับจ่ายใช้สอย แล้วก็เจ้าของศูนย์ พี จี เอส ก็มีรายได้ด้วยค่ะ